เก่าๆ กลางๆนะครับ แล้วก็ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ใหม่ๆนะครับ เก่าๆ แล้วก็กลางๆนะครับ มาแชร์ราคากันเลยนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 28 นะครับ ช่วยกันแชร์ได้เลยนะครับ เพื่อน 28 นะครับ ทับ 6 นะครับ 28/6 นะครับ ทับ 66 นะครับ มาดูราคากันเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ ผ่านใช้แบบนี้เนาะ ตีปล่อยอยู่ที่ 20 บาทนะครับ แล้วก็เหรียญ5 บาทแบบนี้นะครับ ตอนนี้ปล่อยอยู่ที่ 15 นะครับ แล้วก็เหรียญบาทที่ผ่านใช้แบบนี้นะครับ ปล่อยอยู่ที่ 5 บาทครับ แล้วมาดูฝั่งที่ไม่ผ่านใช้แวววับกันบ้างนะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับ เหรียญบาทปล่อยอยู่ที่ 25 บาทนะครับ เหรียญนะครับ 5 บาทแวววับ UNC แบบนี้นะครับ ปล่อยที่นะครับ 30 บาทนะครับ แล้วก็เหรียญนะครับ 10 บาทแวววับแบบนี้นะครับ ปล่อยอยู่ที่นะครับ 60 บาทครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ จะชอบนะครับเก่าๆแนววินเทจนี้ก็ 20 บาท แวววับแบบนี้ก็ 60 นะครับ หรือว่าชอบเหรียญ5 บาท 15 หรือชอบเหรียญ5 บาทแวววับก็ 30 นะครับ แล้วก็เหรียญ1 บาทกาญจนา 5 บาทกับ 25 บาทนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ราคาประจำวันที่ 28 เดือน 6 ปี 66 ครับ